ดวงชงดวงเฮงนะคะของทุกปีนะคะในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกหรือเรียกว่าปี 癸卯 หรือปีกระต่ายเล่นฝนนะคะดังนั้นปีที่จะชงจริงๆนะคะก็คือปี ปีติงโยนะคะคือปีไก่ไฟปีไก่ไฟจนปีที่ชงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณเกิดปีชวดเป็นชวดอะไรนะคะเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันพร้อมๆกันนะคะอันแรกเลยนะคะคนที่เกิดปีชวดในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งเจเจเกิด สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะแล้วก็ สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะแล้วบวกไปอีกหกสิบปีนะคะหรือเรียกว่าปีเจียจื้อนะคะปีนี้เรียกว่าปีหนูไม้ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นของไทยสวยนะคะปีนี้การงานการเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะชีวิตจะมีสีสันหรือบางคนนะคะจะได้เข้าสู่วงการบันเทิงจะมีคนมาแอบชอบแอบรักมาหลงเสน่ห์คนเยอะนะคะสำหรับคนที่เกิดปีชวด สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะแต่ว่าคุณจะต้องระวังนะคะในเรื่องของการลงทุนนะคะการเซ็นเอกสารสัญญาเพราะว่าท่านอาจจะถูกหลอกให้รักได้หรือบางครั้งอาจจะมีการเซ็นสัญญาที่ผิดพลาดนะคะแต่คนทำธุรกิจออนไลน์มีโอกาสปังหรืองานสอนสำเร็จอย่างแน่นอนสำหรับคนเกิดปีชวดในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะปีชวด สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เราเรียกว่าปีเจียจื่อนะคะหรือเรียกว่าปีหนูไม้เป็นปีนักกษัตริย์แรกของปีไทยสวยนะคะเราเรียกว่าหนูไม้นะต่อมาปีชวดอันดับสองนะคะปีชวด ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะใครเกิด สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะหรือ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะปีชวดที่เกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เรียกว่าปีหนูไฟหรือเรียกว่าปีปิงจือนะคะภาคฟ้าเป็นธาตุไฟธาตุดินเป็นนักกษัตริย์ชวดนะคะปีนี้สำหรับคนที่เกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะการงานการเงินค่อนข้างดีอาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีชื่อเสียงนะคะเป็นปีที่แสดงฝีมือคนเกิดปีชวดในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปีนี้มีโอกาสแต่งงานปีนี้มีโอกาสมีคู่ครองใครที่เป็นราชการนักธุรกิจนะคะการงานการเงินมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณขอให้คุณศึกษาหาความรู้ดีๆมันจะเป็นปีที่สร้างความสำเร็จแก่คุณค่ะต่อมานะคะปีชวด สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะน่าจะเพิ่งประมาณ สิบสี่ ขวบนะคะปีนี้เรียกว่าปีหนูดีหรือว่าปีวู่จือนะคะเป็นปีแห่งความมั่งคั่งมั่นคงนะคะได้เงินง่ายมีการศึกษาที่โดดเด่นนะคะได้เงินดุจเทพประทานพรฟ้าเปิดนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่สนับสนุนทำให้คุณโชคดีนะคะอันนี้สำหรับปีชวด นะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อ่ะใครเกิดปีชวดเม้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านดวงชะตานะคะ ทั้งห้าธาตุเลยนะคะ ชวดมีห้าชวดละกามีห้าละกาฉลูมีห้าฉลู เดี๋ยวคุณจะได้รู้กันว่า ปีชวดที่เป็นพศเกิดคุณเป็นอย่างไรนะคะ ต่อมาปีชวด สองพันห้าร้อยสาม กับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เราเรียกว่าปีเกิงจื่อนะคะ หรือว่าปีหนูทอง ปีนี้เป็นปีแห่งความสำเร็จของท่านนะคะ ปีนี้เป็นปีแห่งการพูด การพูดจะนำทรัพย์สินมาให้จะมีชื่อเสียงขจรกระจาย แต่ระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสี ปีนี้มีโอกาสลงทุนแต่อาจจะไม่ได้เงินทองมากนักนะคะ ขอให้ท่านอดทน ท่านใดมีความรักอาจจะมีคนชอบท่านอย่างไม่เปิดเผย และระวังการถูกหลอกให้รักค่ะอาคุณธัญญานะคะ ทีม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนาะ ต่อมาปีชวด สองพันห้าร้อยสิบห้า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า และ สองพันหกร้อยสามสิบห้า เรียกว่าปีเหลินจือนะคะ ปีนี้นะคะเป็นปีที่คุณขยายธุรกิจ การค้าจะดี จะมีคนมาช่วยเหลือนะคะ การค้าขายจะดีแต่ระวังน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น มึนหัวบ่อยเกิดภาวะบวมน้ำ และถ้าใครค้าขายต่างประเทศ เตรียมตัวปังและเตรียมตัวเฮนะคะ